ใครแต่ว่ามันยังมันยังบ่แห้งเนาะ มันยังบ่แห้งเราแปลงได้อยู่ แบบมามันเพิ่นก็มันมันขึ้น ทางสร้างเพิ่นก็ก่อ เออมุงหลังคาไว้ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ้อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะมาเฮือนภูวงคือเก่าพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นกะก่อบันไดแล้วพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นก่อแล้วว่านี่แหละเนาะมื้อนี้เพิ่นมาเททั้งเทิงพี่น้องไอ้เนาะโดยเทปูนแล้ว อ่าเพิ่นเทแล้วแต่บ่รู้ว่าจังใดเนาะ <laughs> โดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็สิบดๆเนาะทางสร้างมันก็มามุงหลังคาห้องน้ำอีหยังหั้นแหละ โดย โดยพี่น้องเนาะ อืม มากะสร้างเพิ่น เทปูนใส่แล้วแหล้วพี่น้อง เพิ่นเทแล้วแต่ว่าได้แป้งคือเก่าแล้วเนาะ <laughs> มามาเหยียบพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่ามันยังมันยังบ่แห้งเนาะ มันยังบ่แห้งเราแปลงได้อยู่ แบบมามันเพิ่นก็มันมันขึ้นพี่น้อง อืม ไล่อยู่แต่ก็ขึ้นคือเก่า <laughs> ทางปลาทองเพิ่นนำไปหาหน่อไม้เนาะ ไปหาหน่อไม้มาแกง แม่นบ่ ค่ะมาแปลงแต่บานประตูพี่น้อง จับน็อตมาทาง เอา <laughs> เอาเอาเอาคือบ่เห็น <laughs> แล้วอยู่ทางนี้ เพิ่นเฮ็ดทางนั้นเนาะ มาก็ไล่อยู่ได้แฮงแฮงแฮงหลิ้น
อัดประตูหัน
อัดประตูไว้ อืม มีแต่ว่าเพิ่นมาแปลงใหม่พี่น้องเอ้ย มามันก็เหยียบเนาะเราต้องรักษา สร้างเพิ่นกำลังก่อทางนี้เนาะ เพิ่นก่อบล็อก <coughs> หม้องจะเฮ็ดนะมาเหยียบแล้ว <laughs> ไปแปลงใหม่เด้อ มาเหยียบเป็นรอยอยู่เดะ
อย่าง
แปลงใหม่นะมันยังแห้งมันยังบ่แห้งเนาะ
อืมบ่แดด
อืมมันแปลงได้อยู่ เห็นแต่รอยมัน
ห้อยแหนเห็นห้อยมา คนหาว่ามา
<laughs> มาเห็น ทางนี้ก็ก่อแล้วพี่น้องเนาะ มาก่อทางนี้เนาะ มุงหลังคาทางนั้นกันเนาะ เออ เจ้าก่อแต่มื้อวานนี่บ่นี่
อืม
อืม ทางภูวงเพิ่นตัดคลิปอยู่พี่น้องเนาะให้เพิ่นตัดคลิปลงก่อนสวยเลย เพิ่นตัดอยู่พุ่นแหละ ทางสร้างเพิ่นก็ก่อ เออมุงหลังคาไว้ ตอนเที่ยงกินแกงหน่อไม้แล้วเนาะ
ทำไมแท้
<laughs> อ้าวทางเราไปหาอยู่กำลังไปหาบ่เราไปแต่เช้าเลยติ
ไม่เท่ามันจะได้บ่ล่ะ
ได้เลย
หืม
ได้หน่อไม้ทางไผ่เนาะ
จะเห็นแล้ว
อืม มันออกได้ เป็นสวนมันกว้างๆทางอันนั้นน่ะเด้ออกไปทางเตาถ่านแล้วมีคนจูดถ่านนะ
สวนใช่ เออ
หน่อไม้หน่อไม้สังไผ่แล้วก็มีหน่อไม้ไผ่บ้านนี่หลายแต่ว่า เพิ่นเลือกเอาแต่หน่อไม้สังไผ่มันขม
ผมไม่ห่วงบ่
<laughs> เฮ้อ แต่ไปเอากินนี่ยังได้หั้นแหละ
ผมเอาได้บ่
แต่ว่าเอาขายแล้วให้ว่ะ
บ่
ฮะ
ผมเอาได้บ่
ได้จะไปเอาก็ได้คือกัน
ได้อยู่
เอาเอามาต้ม เอามาต้มมาแกงเนาะ
สวนอยู่หมองไหน ผมวงไงหมอ
กกบกใหญ่หั้นแหล้ว
แม่นบ่
สู้เราไปหานะ
เอาหัวไปกินอยู่ คือไม่หัวอ่อน
แต่ว่าสู้เราเขาไปหาได้อยู่ใด อืม อืม
ก็เห็นกับปลาเอาสองสามมื้อ
นั่นแหละมันคน
ถ้าตัวมันติดกันสองอันนี้ได้เฮ็ดจั่งใด
ทุบ
อืม
เอามืออย่างเงี้ยออก
คุณออกไปสิ
<laughs> บ่ได้
ไปใช้ เออ
อ่ะกึบ
ไปไป
มุงหลังคา เฮ็ดสบายเลยเนาะมุงหลังคาเลยฝนมันจังบ่ตกใส่
ฮะ
ว่ามุงหลังคาก่อนหั้นนะ ก่อก็ง่าย ก่อห้องน้ำพี่น้อง
ยามเป็น บ่าอยู่สนาม
สร้างเฮ็ดนี่ก็ร้องเพลงนำเนาะ <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งร้องเพลงติ ก้อนน้อยๆก็ใส่เนาะ จักหน่อยก็แล้วแล้วเนาะนี่
ได้บ่
<laughs>
ได้แล้วมุงน้องแก เป็นต้องพันซื้อเลยนะ
อ๋อ
ตัวขอบตัวหางลิ้น
ใส่หางลิน
ดวงจับมัน
หาหางลินอันนี้ เป็นมุงหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้แล้วแล้วมุงหลังคา ไวเนาะเพิ่นเฮ็ดสองคน ผู้หนึ่งขึ้นเทิงแล้วก็ผู้หนึ่งเป็นคนยืนให้หั้นนะ
ไม่กันลมยิงขึ้นมา
เออถาไม้แป้นลมอยู่ เฮ็ดไปก่อนเนาะเฮ็ดไปถา
ขอบตามมุ้ง
อันนี้เพิ่นจะก่อเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งหลุมก่อทั้งเทิงมุงหลังคา ยังอีกประมาณสองแผ่นบ่ ทางนั้นก็ตัดคลิปยังบ่แล้ว ตัดคลิปเลย อึบ ว้าย เพิ่นสิใช้บ้านของเอี่ยมนั่นแหละพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิแบบเอาแนวเต็งไว้ก่อนเนาะย้านมันแบบมันร้าวหั้นนะ เพราะว่าเราใส่ใหม่นะบ่ให้มันอันน่ะถูกแดดปานใดเนาะ เด็กน้อยก็ไปหาหน่อไม้นำแม่แล้วพี่น้องใครแน่ แบบ บ่ค่อยเพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่เนาะไปหาหน่อไม้ตอนมาพู้นแหละ โดยแต่ละมื้อได้ยินแต่เสียงเด็กน้อย เต้น
โอ้ประทับตาเรียบร้อยเนาะ
<laughs>
เพราะว่า กันไดเลย
อืม
เป็นประทับ ประทับตาไว้ให้เรียบร้อยเลย
อืม เพิ่นเฮ็ดให้ <laughs> หอยหอยใหญ่ๆดิ เออ ใครแต่ว่ายังอันนั้นอยู่เนาะ ยังหนุ่มๆยังบ่แข็งพี่น้องมันยังบ่แดดเนาะ สามขั้น ทางนี้สร้างทางนี้สร้าง แล้วแหละพี่น้องทางนี้เนาะ ตู
โป่งขึ้นเลย ลองมาดู
เสียงมันต่อกัน <laughs> ตึมๆอยู่ แผ่นงามแฮงเนาะสีมันพี่น้อง ออกสีเทา อืม เออถูกแบบนั้น <laughs> มันติดกันหน่อยเดียว
ลูกหัวเขา ดึงดึงหางเขานี่ เอาเลยเลย
มันก่อข้างนี้ก่อนพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นก่อมื้อนั้นแหละ ก่อเพิ่มขึ้นอีก อืม เออ เออ ผู้วงเพิ่นสากแบตพี่น้องแบตเพิ่นน้อยเนาะ <laughs> ว่ายังอันเดียวบ่นี่ เพิ่นตัดคลิปสากแบตเพราะว่าแบตมันถ่ายคลิปลงบ่ได้เนาะ แผ่นสุดท้ายเลยยังเออยังตัวนี้อีกเนาะ <laughs> มุงหลังคาไว้แฮง พวกเพิ่นยืนหลังกะสีให้ เพิ่นยืนให้กันพี่น้องเนาะยังอีกแผ่นนี้แผ่นหนึ่ง เด้ อันนี้มันจะเป็นลบบ่หรือว่า หางลินบ่ เป็นหางลินตรงน้ำเนาะ จะคือหางลินตรงน้ำเนาะ ทางในสร้างเพิ่นใส่ประตูของเอี่ยมพี่น้องเนาะใส่บานประตูของเอี่ยมอยู่ อันนี้ก็ยังยังบ่แห้งเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาแปลงเนาะ เพราะว่ามามาเหยียบพี่น้องเอ้ย มาน้อยหั้นแหละ เดี๋ยวเพิ่นมาแปลงใหม่ เพราะว่ามันมีรอยไหม้ มันยังบ่แห้งฝน ฝนก็รินๆอยู่เนาะบรรยากาศมันบดหั้นนะ มันเลยนานแห้ง โอ้ ทางสร้างมันก็มุงหลังคาห้องน้ำพี่น้องตอนนี้ก็เนาะถือว่าไวแรง อ่าแล้วแล้วยังแผ่นเดียวเนาะ ก็ยัง จักยังอิหยังแหละเพิ่นว่าว่ายังหลายอยู่เนาะยังบ่ทันมาหั้นนะ โดยต้องมีถาดตัวนั้นอีก เพิ่นก็เฮ็ดไปก่อน โดย เพิ่นก่อ เทบันไดนี่ก็ ไวแรงพี่น้องเอ้ยแต่เช้าเลยแหละเนาะ เพิ่นเทปูนใส่แล้วเรียบร้อย งามแรงเนาะ บัดทองเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ มาแกงตอนสวย ยังบ่ทันมา หาหน่อไม้สังไพรหั้นแหละเนาะหม้องเคยไปหาหั้นแหละ พอได้มาแกงกินตอนสวยๆ เพราะว่า บรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่วนหลายสร้างมันก็บ่ได้ค่อยกินข้าวนำดอกบางทีเพิ่นก็เอาข้าวมากินเองแล้วก็บางทีเพิ่นก็ออกไปกินข้าวอยู่นอกเนาะมีแต่ว่าเพิ่นก็มาแกงกินเองเพิ่นนั่นแหละ โดย อ่าหาหน่อไม้มาแกงสู่เด็กน้อยกินเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะมาเฮือนภูวงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี